วันนี้เราอยู่กับเจ้า FC 1.5 Turbo RS ขวัญใจสายซิ่งสาย H วัยรุ่นทั่วประเทศไทย เลขไมล์น้อยเพียง 80,000 กิโลเมตร จอ Android พร้อม Navigator ครบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถโคตรสวยกับ 11 12 Auto ครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า FC 1.5 Turbo RS ขวัญใจสายซิ่งสาย H วัยรุ่นทั่วประเทศไทย เรามาชมกันครับ รถตัวนี้เป็นรถตัวจริงสวยมาก ไฟหน้า Daytime Running Light ไฟเลี้ยวระบบ LED พร้อมด้วยล้ออัลลอยขอบ 17 นิ้วเดิมๆเลยครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างพร้อม แผงประตูสวยครับ เหมือนไม่ผ่านการใช้งาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าออโต้ซ้ายขวา เลขไมล์น้อยเพียง 80,000 กิโลเมตร จอ Android พร้อม Navigator ครบ เกียร์อัตโนมัติพร้อม Paddle Shift เบาะหนังสวยไม่มีรอยฉีกขาด ปีกไม่ล้ม ปรับไฟฟ้า ห้องผู้โดยสารด้านหลัง เพียบพร้อม พร้อมใช้งาน ไฟท้ายเป็นระบบ LED ครับ ตัวนี้เป็นตัว RS ท็อปที่สุด ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวาง ห้องเครื่องเดิมสะอาดสะอาด clean clean น็อตไม่เคยผ่านการแกะ รถโคตรสวยคันนี้ ปีใหม่ไมล์น้อยเรามี warranty ให้ 1 ปี 20,000 กิโลเมตร ราคา 738,000 บาท หากลูกค้าสนใจ FC 1.5 Turbo คันนี้ติดต่อได้ที่ 095-246-3552 เซลเต้ยินดีบริการครับ ขอบคุณครับ